สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มีเรื่องราวฮาๆมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วครับ ระหว่าง FIVB หรือว่าองค์กรของวอลเลย์บอลโลกนั่นเองครับ กับทีมสาวไทยของเรา ซึ่งแน่นอนนะครับว่าถึงแม้ว่าตอนนี้สาวไทยของเราจะไม่ได้ลงแข่งขันในนามของทีมชาติ เพราะว่ายังมาไม่ถึงนะครับ แต่ FIVB ก็ได้ลงคลิปของสาวไทยของเรารัวๆครับ ตั้งแต่ VNL ชิงแชมป์โลกจนตอนนี้สาวไทยของเราแต่ละคนแยกย้ายไปเล่นลีกต่างประเทศ FIVB ก็ยังคงมีการย้อนความทรงจำลงคลิปสาวไทยของเราอยู่ตลอดเวลาครับ และคลิปนี้เราก็มีเรื่องราวฮาๆมาให้ได้รับชมกันนะครับ FIVB ได้มีการทำคลิปของสาวไทยแล้วก็โพสต์ลงทางช่อง YouTube หลักนะครับ งานนี้มีคนเข้าไปคอมเมนต์แซว FIVB นะครับว่านี่ถ้าไทยเป็นแชมป์ VNL หรือว่าชิงแชมป์โลก FIVB ก็คงจะทำคลิปสาวไทย 20 คลิปแน่ ๆ เลย FIVB ก็ตอบกลับทันทีนะครับว่าแค่ 20 เองเหรอ เราจะสร้าง 345,678 คลิปไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นการตอบกลับแบบแซวๆของ FIVB นะครับ น่ารักกันมากๆเลยครับ FIVB ถึงกับมีการแซวเลยนะครับว่าถ้าไทยเป็นแชมป์จะลงคลิป 300,000 คลิปไปเลยครับ เป็นการแซวขององค์กรวอลเลย์บอลโลกกับแฟนๆที่เข้าไปคอมเมนต์ได้อย่างน่ารักสุดๆครับ